สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากท่อ สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านวังปลาช่อนหมู่ที่ 1 ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เขานัดเก็บเงินออมทรัพย์กันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมกัน ไปกันเลย
สวัสดีครับ ผมนายเสาสวัสดี ประธานคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านวังปลาช่อนครับ กลุ่มของเรานะครับก็ดำเนินการมาเริ่มต้นนะครับตั้งปี 44 มาถึงบัดนี้ก็ 21 22 ปีแล้ว ก็มีสมาชิกที่มาร่วมกลุ่มนี้นะครับ 300 คนนะฮะก็มีการเก็บเงินฝากนะครับ ทุกวันที่ 9 นะของเดือน สมาชิกนะครับก็มาส่งเงินพร้อมเพรียงกันนะครับ สมาชิก 300 คนเนี่ยก็จะมาส่งกันประมาณ 285 คนนะครับ คิดเป็นร้อยละ 95 คือตอนเช้าก็มาแจ้งความจำนงในการกู้ยืม แล้วก็มาเงินมาออมช่วงเช้า ช่วงบ่ายครับจะมีการประชุมสมาชิก แล้วก็ในช่วงต่อมานะครับ ก็จะมีการพิจารณาเงินกู้ให้กับสมาชิกของทุกๆเดือนนะครับ สมาชิกจะมีการกู้ทุกเดือน แต่จริงๆ สัญญาเราเนี่ยเราทำสัญญา 6 เดือน มาสรุปครั้งหนึ่งถือว่าเอาเงินมาคืนพร้อมดอกเบี้ยแล้วก็กู้ไปใหม่อย่างเงี้ย การคิดอัตราดอกเบี้ยกันที่ว่าปล่อยเงินกู้ออกไปนะครับ ก็ร้อยละ 12 ต่อปีนะฮะเมื่อสรุปเงินเสร็จสรรพแล้วนะเราก็จะนำเงินไปฝากบัญชีนะครับ ของบัญชีออมทรัพย์ที่ธนาคารภายใน 3 วันทำการก็ตรงนี้นะครับ ก็เราจะต้องเอาเงินเข้าบัญชีก่อน แล้วก็เอามาปล่อยให้เงินให้สมาชิกหยิบยืมกู้ฮะ
สวัสดีค่ะ นางสาวนิตยายศอุบลมีหน้าที่รวบรวมจัดเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการเงินเข้าออก มีเงินฝาก มีเงินถอนปิดบัญชีถอนบางส่วน ฝากออมทรัพย์ของแต่ละเดือน แล้วก็จะมีการจัดทำงบการเงินณสิ้นปีค่ะ แล้วก็มีการตรวจทานข้อมูลคือมีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ แล้วก็ตรวจทานข้อมูล
คณะกรรมการของเรานะครับก็มีทั้งหมด 12 คนนะครับ เราก็จัดเป็นฝักฝ่ายนะครับ มีอยู่4ฝ่าย มีวาระครั้งละ4 ปีนะครับ เราจะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการขึ้นมาใหม่ ส่วนกรรมการนะครับ ก็การเงินก็เปลี่ยนมาหลายรุ่นหลายคนแล้ว มีคณะกรรมการรุ่นใหม่นะครับ แต่งตั้งเป็นคณะกรรมการส่งเสริม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุษาสวัสดี คณะกรรมการส่งเสริม กลุ่มออมทรัพย์หมู่1บ้านวังปลาช่อนค่ะ สวัสดิการที่ทำให้กลุ่มออมทรัพย์นะคะ อยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็คือว่านายเสาสวัสดีประธานกองทุนนะคะ ได้ไปศึกษาดูงานที่300ยอดกับผู้ใหญ่โชคชัยค่ะ และได้นำขบวนการในการทำงานของทางนู้นนะคะ มาปรับใช้ก็คือว่า เราให้สวัสดิการเกิด เจ็บ ตายค่ะ ตายนะคะก็คือว่าเราจะใช้หนี้ให้กับคนที่ว่ามากู้เงินกับเรานะคะ แต่ว่าจะต้องอยู่ในวงเงิน ไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ
เงินก้อนนี้เราเอามาจากผู้กู้นะคะ คือเราจะหักจากผู้กู้ร้อยละ 1 บาทค่ะ เพื่อที่จะเอามาใช้ใน กลุ่มการใช้หนี้ประกันความเสี่ยงให้นะคะ ส่วน ที่สองนะคะ เราจะจัดสรรมาจากผลกำไรค่ะร้อยละ 5นะคะ
เอามาให้กับ ทำเกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ เช่น ไปร่วมกิจกรรมวันเด็ก แล้วก็วันสงกรานต์เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ทางกลุ่มของเรานะคะ ได้ส่งเสริมให้ สมาชิกทุกคนนะคะ ประหยัดอดออม นำเงินมาฝากกับกลุ่มของเรานะคะ ก็จะคือว่าจะส่งเสริมให้ใช้เศรษฐกิจพอเพียง ก็คือการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะค่ะ ถ้าเหลือจากการ ทำกินแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปแบ่งปันและก็จำหน่ายค่ะ
ครับผมนายธงชัยแสนใจธรรม เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์มาก็หลายปีแล้วนะ การออมของกลุ่มนะ สามารถจะเราก็มีเงินสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอมีเงินแล้วก็เราก็สามารถ จะมากู้เงินจากกลุ่มไป ก็กู้เงินไปก็ส่วนมากจะลงทุนทางการเกษตร แล้วก็บางทีก็ไปซื้ออุปกรณ์อะไร ก็คือเงินเราไม่ทันแล้วก็เอาตรงนี้ไปเสริม จะได้ไม่ต้องไปเป็นหนี้ที่อื่น ไม่เป็นหนี้นอกระบบ อยู่ในระบบก็ ถือว่าอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ดอกเข้ามา พัฒนาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้นน่ะ ดีขึ้นกว่าที่ไม่มีเงินออมเลย
แผนการดำเนินงานนะครับ คือว่างี้นะฮะคือว่าตอนนี้ เราคิดว่า จะทำเป็นระดมหุ้น มาทำกิจกรรมเรื่อง ร้านค้าลอยฟ้าอะไรประเภทนี้นะฮะเราก็จะขายประเภทของแห้งคือว่าเดือนนึงเราออกมาขายครั้งหนึ่ง เราก็มีแนวความคิดนะครับ เราทำโครงการแปรรูปอาหาร หนึ่งนะครับ ก็ จะให้สมาชิกนำมาเรียนรู้เรื่องการแปรรูปไข่เค็ม หนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ทำปลาส้มปลาร้านะครับ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านวังปลาช่อน ขอบคุณค่ะ